ตอนนี้อยู่ประมาณ890ครับ เป็นโลของอะไรวะ โค้ดเนี่ยน้องน่าจะทำเป็นลูก น่าจะ56มั้งนะ
DewSakda
สวัสดีครับผม DewSakda นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมอยู่กับเวฟ 125 LED นะครับเป็นรถของน้องที่ทำงานนะครับจะเอามาให้เพื่อนๆดูชุดแต่งสำหรับคนที่แบบงบน้อยนะครับมันได้ชุดแต่งอะไรบ้างครับประมาณ 1,500 2,000 ต้นๆนะครับนี่นะผมจะให้เพื่อนๆดูรอบคันก่อนนะครับ นี่ ยังหล่ออ่ะก็เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดเล็กๆกันเลยดีกว่านะครับงบ 2,000 นะครับได้อะไรบ้างนะครับชุดแต่งอันนี้ก็จะเป็น เวฟ 125 LED นะครับผม เป็นตัว 2020 อันนี้ก็ แต่งไปแล้วบางส่วนก็ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็เป็นชุดแต่งจาก Shopee นะครับซะส่วนใหญ่ ก็จะมีโลนะครับ ไอโลตัวนี้จะเป็นของอะไรวะจำได้ไหมบิว โลตัวนี้ไม่รู้ยี่ห้อนะครับแต่ว่าโลตัวนี้อยู่ประมาณ890ครับเป็นโลของอะไรวะ ตัวนี้ไม่รู้นะครับลืมแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นซี่อยู่ประมาณ180ครับ ซี่อยู่180แล้วก็ที่ซื้อใหม่เพิ่มก็จะเป็นตะกร้านะครับเพราะว่าตะกร้านี้ทางศูนย์เขาไม่แถมครับเราต้องซื้อแยกนะครับ อันนี้ก็น้องก็เอาไปลงมานี่ก็จะเป็น ลืมนะครับยางนะครับยางที่ซื้อใหม่นะครับก็ ยางอยู่ประมาณ592 บาทนะครับเป็น ยางเบอร์อะไรวะ <laughs> นี่ ตอนแรก ถ้ายางยังไม่มาส่งนี่จะเป็นยางเดิมนะครับติดรถแต่ว่ายางมาส่งก่อนนะครับก็เลยได้เป็นตัวนี้ ทีนี้จะให้ดูอะไรนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ดุมเดิมติดรถนะครับเป็นจาน อนาคตน่าจะเปลี่ยนโช้คก่อนนะครับอนาคตโช้ค แต่ดูรอบคันนะครับ ก็ น้องก็ปาดเบาะนะครับเป็นเบาะเดิมแต่ว่า ปาดทรงต่ำนะครับ ทรงต่ำสุดของเบาะแท้ เพราะว่าตรงนี้มันถึงโครงแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เอาเป็นหนังเดิม นี่ทรงก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวถ้าอนาคต อัปเดตอะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าใครสนใจทรงเบาะก็ลองทักมาในเพจนะครับ ก็เป็น เบาะเทียมก็ปาดได้นะ เบาะเทียมสั่งสำเร็จก็ปาดได้นะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ก็อันนี้ถ้ารวมค่าช่างด้วยก็อยู่ประมาณ 2,060 บาทนะครับ หรือตีไปเลขกลมๆก็ประมาณ 2,000 นะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ จะอัปเดตอะไรอีกก็เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเป็น หมากฮอตเล็ก โอเค ก็ประมาณนี้แหละที่จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ หล่อๆเลย อนาคตน่าจะมีโช้คก่อนละแล้วก็ดุม น่าจะไม่จบแค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องเครื่องนะครับ ตอนนี้ยังเป็น ลูกเดิมนะครับ เป็นเดิมๆติดรถเลยนะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยน้องน่าจะทำเป็นลูก น่าจะ56มั้งนะ น่าจะ56นะครับ น่าจะนะครับ โอเค ก็นี่นะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมว่าหล่อนะ สีน้ำเงินตัดสีส้มอ่ะ เป็นแนวทางสำหรับ น้องๆเพื่อนๆที่อยากแต่งตัว 125 LED นะครับ ว่างบประมาณนี้แม่งก็หล่อได้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยรายละเอียดการแต่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่งบน้อย 1,000 2,000 ต้นๆเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับจะอัปเดตเป็นอะไรก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็อาจจะมี ติดปั๊มเพิ่มนะครับทำเครื่องนะครับ แล้วก็ลง ใส่โช้คนะครับโอ้คือมันไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะแต่งงบกี่บาทแล้วก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ